สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang ลีดิจินจ้าวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลีลาวดีรีสอร์ทนะคะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดน่านนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะเป็นรีสอร์ทที่แบบว่าร่มรื่นนะคะ สบายนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะทุกคนเริ่มต้นที่ 900 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีสระน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้า แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะ เดี๋ยวไอวี่จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย เราจะเดินไปดูรอบๆรีสอร์ทกันนะคะทุกคนไปค่ะไปกับไอวี่นะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็ พักบ้านนะคะ เป็นรีสอร์ทแบบนี้นะคะ เป็นหลังๆนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านแบบที่ Ivy พักก็ราคาประมาณ 1,490 นะคะ รวมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านนะคะ อันนี้เราจะเดินไปที่ ห้องอาหารนะคะ ก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นนะคะทุกคน สบายๆเลยนะคะ อยู่ในเมือง ห้องอาหารอยู่ตรงไหนนะคะ อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าเรือนรับรองนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นร้านกาแฟนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารนี้นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ ของพื้นเมืองขายด้วยนะคะ แล้วก็จำหน่ายเนาะ นี่อาหารนะคะ เป็นบรานะคะ นี่จะเป็นสลัดนะคะ สลัด ตรงนี้ก็จะเป็นกับข้าวอาหารก็ อาหารอะไรมั่งนะคะ เจียวข้าวต้มหมูก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น น้ำพริกปลาทูนะคะ อาหารแนะนำพื้นบ้านนะคะ ขนมไทยนะคะ นี่นะคะ น่าทานเลยนะคะทุกคน นี่มีแตงโมนะคะ แตงโมผลไม้นะคะ แตงโม ดูซิในนี้มีอะไรบ้าง ไข่ดาวไส้กรอกโบโลน่าจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สระว่ายน้ำกันนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงเช้านี้นะคะ ยังไม่มีคนมาว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไป พาเพื่อนๆนะคะ ไปชมสระว่ายน้ำกันค่ะทุกคน อยู่ทางนู้นนะคะ ข้างหน้าไอวี่เองนะคะ ที่นี่นะคะก็มีจักรยานให้ขี่เล่นด้วยนะคะ ขี่ไปห้องพักด้วยนะคะ